วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง เลขดีๆนั้นมีหลายเลขนะคะเลขดีๆนั้นมีหลายเลข ก่อนอื่นต้องขอบอกไปก่อนว่าคอมเมนต์ที่เขียนเข้ามากันนะคะบางทีอาจจะตอบช้านิดนึงเพราะว่ามันไม่ได้เข้ามาเช็คหรือไม่ได้เข้ามาดูนะคะแต่ต้องบอกก่อนว่า บางทีอาจจะตอบไม่ทั่วถึงต้องขออภัยก็คือเวลาเราดูคู่เลขเวลาเราดูคู่เลขกันเนี่ยนะคะ หลายคนอาจจะว่าที่มาถามกันเนี่ยนะคะก็คือ ทำไมเหมือน6 5 4 4 5 6เหมือนกันไหมเวลาดูเนี่ยเราเน้นการดูแบบ คู่ติดสมมุติว่าคุณมีเลข6 5 4ใช่ไหมก็จะมีเลข6 5ติดกันแล้วก็5 4ติดกันให้ดูแบบนี้นะคะ6 5 1คู่แล้วก็5 4ใช่ไหมคะ อีก1คู่ อันเนี้ยมันจะเป็น1ความหมาย2ความหมายใช่ไหมแต่ถ้าน้องมาเป็นแบบ5 4 6มันก็จะเป็นคู่5 4นะคะ1คู่แล้วก็จะเป็นคู่4 6 1คู่ถูกไหมความหมายมันก็จะไม่เหมือนกับ6 5 4ตะกี้เพราะตะกี้มันเป็น6 5กับ5 4ใช่ไหม คู่ที่2จะเป็นอะไรนะตะกี้ที่บอก5 4 6ก็จะเป็น5 4กับ4 6เพราะฉะนั้นความหมายมันก็จะไม่เหมือน อันนี้บอกให้ในฐาน บอกให้เข้าใจเดี๋ยวจะบอกเอ๊ะทำไมตอบแต่ไม่เหมือนกันเนี่ยค่ะมันไม่เหมือนเลข65กับเลข46ไม่เหมือนกัน นะแต่54 45กลับไปกลับมาคือความหมายเหมือนกัน ได้เหมือนกันนะคะ โอเค วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงตัวเลขดีมีหลายเลข เหมือนเดิม10หลักห้ามมีเลขเสีย เลขดีมีหลายเลขวันนี้เรามาบอกเลขแบบ3ตัวเลยเอาแบบเรียงติดกันเลย แต่เราจะเน้นเฉพาะเรื่องเท่านั้น ทีนี้เราเน้นเฉพาะเรื่องเนี่ยเราก็จะมา คือไอ้3ตัวที่ติดกันน่ะเหมือนเดิมก็คือ10หลักห้ามมีเลขเสีย0 3 7 8อะไรเงี้ยก็คือ8ห้ามอยู่กับ0 1ห้ามอยู่กับ8อย่างเงี้ยเหมือนเดิมนะคะแล้วเอา3ตัวเนี้ยไปวางตำแหน่งก็แล้วแต่ว่าจะวางตำแหน่งหน้าแต่ตำแหน่งหลัง มันจะให้ความหมายต่างกันแต่มีวางแล้ว โอเค วางได้3ตำแหน่ง3ตัวที่จะบอกไปนี้นะคะมันจะพูดถึงตามอาชีพอยากได้แบบไหน วันนี้เรามีนิดหน่อยมาให้บอก กัน ตัวเลขเลยสำหรับคนที่ค้าขายเป็นเซลล์ขายของต้องใช้การพูดกันจ่า ตัวเลขของเลข ต้องใช้ การพูด การขาย เป็นเซลล์เจ้าของธุรกิจ ประชาสัมพันธ์ก็ถือเป็นการพูดเนาะ ได้หมดตัวนี้ เราก็ จะแนะนำเป็น ตัวนี้เลย246นะคะ246 24วิธีการดูตะกี้อย่างที่บอกนะคะวิธีการดูก็คือ อีก3ตัวเหมือนกันใช่ไหมคะแต่ความหมายมันจะเป็นลูกเลขคู่24กับเลขคู่46นะก็เท่ากับตัวนี้มี2หลักโอเคเนาะเข้าใจไหมเอ่ย คิดว่าเข้าใจเข้าใจเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราใช้เป็นเลขค้าขาย เราก็ จะ ให้เป็นตัวเลขนี้ในการเจรจา246จะทำให้การเจรจาของคุณราบรื่นไหลรื่นไปได้ขายได้ง่ายๆอ้าวแล้วกลับกันได้ไหม642ได้จ้า ความหมายคล้ายๆกันได้ค่ะ642ก็ได้ หรือ วันนี้เราจะให้เลขเฉพาะกลุ่มเนาะเอา3ตัว เอาเป็นเลข3ตัวแต่จะบอกให้เป็นแบบกลุ่มๆไปดีกว่า เอาทีละเป็นชุด3ตัว3ตัวนะคะ ต่อไปเราให้เป็นตัวเลขพนักงานออฟฟิศบัญชีธนาคาร ถ้าเป็นออฟฟิศบัญชีธนาคารเนี่ยเราต้องเน้นเขาเรียกว่าอะไรนะ การ ต้องคิดเงินให้ถูกใช้สมองอะเน้นใช้สมอง เน้นใช้ความคิดเยอะๆตัวนี้เราให้เป็นอันนี้เลย คิดรอบคอบนิดนึง เราแนะนำเป็น154นะจ๊ะ154 154 154 451ได้หมด415ก็ได้อ้าว415ก็ได้ คือจะทำให้ เราเนี่ยมีความคิดที่รอบคอบ แล้วก็รู้จัก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีปัญญาดีนะ ส่วนตัวเลข สำหรับคน คนที่ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ค้าขายของขลังอะ วัตถุมงคล วัตถุมงคล จริงๆวัตถุมงคลนี่จะเน้นให้เป็นเลขนี้เลยนะคะวัตถุมงคล ส่วนตัวนะส่วนตัวแต่คนอื่นว่าไงอันนี้ไม่ทราบแต่ส่วนตัวก็แนะนำให้เป็นเลขนี้895 895วัตถุมงคล นะคะ เน้นสำหรับวัตถุมงคลนะ วัตถุมงคล แล้วมีอาชีพอะไรอีก พนักงานเซลล์ ธนาคาร ข้าราชการไหมข้าราชการเนี่ยก็ เราเน้นเป็นเลขแบบปลอดภัยปลอดภัยหน่อยเนาะ ข้าราชการเราก็จะเป็นให้เป็นเลข ให้เป็นเลขนี้915มาไหม915หรือ519ก็ได้ นะคะ ได้หมด หรือจะเป็นเลข159ก็ได้นะ แล้วถ้าเกิดว่าคนต้องการเป็นคนร้านเสริมสวย ร้านเสริมสวย อันนี้ให้เป็นคนแบบศิลปะ เสริมสวยความต้องใช้ จินตนาการความคิดสร้างสรรค์แนะนำเลขนี้เลย อย่างเช่นอาชีพอย่างเช่น ร้านตัดผมเนี่ยออกมันต้องออกแบบทรงผมใช่ไหม หรือ อาร์ติสศิลปินสถาปัตย์ พวกออกแบบอะนะ ที่ต้องใช้ graphic design อะไรเงี้ยจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ก็แนะนำเป็น296นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือจะทำให้ความคิดของคุณเนี่ย ก็คือ รับคิดได้เรื่อยๆความคิดมันก็มาตลอด หรือจะศิลปะนี่อาจจะเป็นพวกการทำอาหารก็นับเป็นศิลปะนะคะในการทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะ แล้วก็ วันนี้เนี่ย ที่ตะกี้ลืมบอกอะไรหรือเปล่า ลืมบอกอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่ชอบความเสี่ยง ใช่ไหม เสี่ยงโชค2 วัน ต้นเดือนปลายเดือนอะไรเงี้ยนะคะ แนะนำ เลขไหนดี ถ้าเสี่ยงโชคแนะนำก็ จริงๆก็ไม่อยากแนะนำเนาะ แต่ให้ไว้สำหรับคนที่อยากรู้เสี่ยงโชคแนะนำเป็นเอ๊ะบอกดีไหม เดี๋ยวบอกคลิปหน้าดีกว่า เลขเสี่ยงโชค วันนี้เอาเป็นเลข3ตัว เลข3ตัวสำหรับอาชีพ คลิปถัดไปเดี๋ยวเราบอกเลขเสี่ยงโชค ขอบคุณที่ติดตามนะคะ